ทางเลื่อนดูดขาขาดจะตุยไหม จะต่อได้ไหม ตายนี่ไม่ตายครับ เพราะรีบส่งโรงพยาบาลภูมิพลทัน คนไข้จะเสียชีวิตในช่วงแรก จากเส้นเลือดแดงที่ฉีกขาดแล้วเลือดไหลไม่หยุดครับ ซึ่งในสนามบินก็น่าจะมีหน่วยปฐมพยาบาลที่พร้อมจะช่วยชีวิตในเบื้องต้นแล้ว ส่วนว่าจะต่อขาได้ไหม ขึ้นอยู่กับเนื้อเยื่อที่เสียหายครับ อันที่หนึ่งเลยกระดูกครับ อันที่สองเส้นเลือดครับว่าฉีกขาดเสียหายยาวขนาดไหน อันที่สามคือเส้นประสาทครับ เส้นประสาทถ้าเสียหายแบบช้ำชอกไม่สามารถต่อได้ การขาดของขามีอยู่สองแบบครับ แบบแรกก็คือฟันแบบชับขาดออกจากกัน แบบนี้เรียกว่า sharp cut มักจะไปลุ้นต่อได้ เพราะบาดแผลทั้งสองข้าง เนื้อเยื่อไม่ช้ำมากครับ แต่การถูกหนีบจากทางเลื่อนนี้ไม่ใช่แบบ sharp cut ครับ เขาเรียกว่า blunt trauma คือการถูกหนีบบดขยี้ เส้นเลือด เส้นประสาท กระดูก จะเสียหาย เวลาจะต่อ ต้องตัดเนื้อเยื่อที่ชอกช้ำทิ้งก่อน เพราะฉะนั้นจะใช้หมอถึงสามระบบครับ หมอกระดูกก็จะมาต่อกระดูกและกล้ามเนื้อ หมอระบบประสาทก็จะไปต่อเส้นประสาท หมอระบบหลอดเลือดก็จะไปต่อหลอดเลือด ถ้าเป็นกรณีที่เกิดจากของมีคมตัดยังมีโอกาสลุ้นครับ แต่ถ้าเกิดจากการขาดแบบบดขยี้เนื้อเยื่อช้ำมาก ต้องตัดเส้นเลือดทิ้งบางส่วน ต้องตัดเส้นประสาททิ้งบางส่วน กระดูกแตกเป็นหลายชิ้นส่วน โอกาสต่อได้น้อยมาก เพราะว่าถึงจะต่อไป เนื้อเยื่อส่วนปลายมันตายก็จะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของเชื้อโรค เชื้อโรคจะไปกินเนื้อตาย และทำให้ติดเชื้อในกระแสเลือด สุดท้ายคนไข้ในกลุ่มนี้ที่พยายามต่อ แล้วเนื้อเยื่อมันไม่ติดเลือดไม่สามารถโฟลว์เข้าไปเลี้ยงขาท่อนปลายที่ขาดไปได้นั้น ตอนหลังก็ต้องตัดทิ้งเพื่อป้องกันการเสียชีวิตจากการติดเชื้อกระแสโลหิตจากเนื้อตาย ก็ต้องแสดงความเสียใจกับผู้เสียหาย แค่เดินบนทางเลื่อน ใครจะคิดว่ากลับมาแล้วขาหายไปข้างหนึ่ง ไม่มีใครอยากให้เกิดครับ ตอนนี้ก็คงจะรอแถลงการจากโรงพยาบาลภูมิพลว่าคนไข้จะถูกตัด หรือจะพยายามต่อ ก็ขอส่งกำลังใจให้ทีมแพทย์ ส่งกำลังใจให้กับคนไข้ แค่คิดก็ขนหัวลุกแล้วครับ ขาโดนหนีบโดนดึง ความเจ็บปวดทรมาน อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอด ขอให้ปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับ